พี่น้องที่รัก สิ่งที่เรา มีในเวลานี้ก็เป็นของคนอื่นมาก่อน สิ่งที่ เราปลูกในเวลานี้ จะเป็นต้นไม้ผลต้นไม้ดอกเนี่ย มันก็มีคุณค่าสำหรับ คนอื่น ที่มาตามหลังเราด้วย ดังนั้นอย่าใจแคบ ที่คิดว่า ถ้าฉันปลูกต้นไม้มาแล้วไม่ได้กินฉันจะไม่ปลูก ฉันปลูกดอกไม้มาแล้วฉันไม่ได้มีโอกาสชื่นชมมันฉันก็ไม่ปลูก อันนี้คือคนที่ใจแคบ วันนี้ขอเล่าเรื่องชาวนาคนหนึ่งที่ มีสวน ของกล้วยไม้เนี่ย แล้วก็ มี หัวหน้าชุมชนคนหนึ่งเดินผ่านมาแล้วก็บอกว่า คุณ เป็นคนชราแล้วเนาะ เป็นคนสูงอายุแล้ว แล้วก็ เขาก็ตอบว่าใช่ ผมมีอายุแค่100 ปีครับ เหรอ เจ้าหน้าที่คนนั้นก็เลย รู้สึกประทับใจ แต่พูดต่อไปว่า ท่านครับ ท่านยังมีความหวังว่า จะมีอายุยืนพอที่จะกินผลไม้ที่ปลูกหรือครับ และถ้าหากว่า อายุไม่ยืนถึงเวลานั้นทำไปทำไมล่ะครับ คำตอบที่ชาวนาคนนั้นที่ชาวสวนคนนั้น ตอบก็คือว่า ใช่ครับ แต่ว่า เมื่อเวลาผมเกิดมาในโลกเนี่ยผมก็พบหลายสิ่งหลายอย่างที่คนอื่นได้ทำให้ผมได้กินได้อยู่ แล้วผมก็อยากจะคิดว่า เมื่อ ผมไม่อยู่แล้วเนี่ย คนอื่นก็ยังมีโอกาสที่จะมาเชยชมได้กินผลไม้ได้ดูดอกไม้ที่ผมปลูก ถ้าทุกคนเป็นคนใจแคบเหมือนกับ เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นคนนั้น โลกเราไม่น่าอยู่ เพราะ เห็นแก่ตัวเกินไป แต่ถ้าเรามีใจกว้าง ในครอบครัวหนึ่ง ลูกหลานก็มีโอกาสที่จะได้กินผลไม้ที่ปู่ย่าตายายที่จากไปแล้วได้ปลูกไว้ให้พวกเรากิน หรือในหมู่บ้านหรือในสังคมถ้าเราได้ช่วยกันที่จะสร้างคุณงามความดีขึ้นมาคนอื่นก็จะมีโอกาสได้ตักตวง ก็อย่าได้มีใจแคบนะครับขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องครับ